อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้หนุ่มดงมะกุ้มก็ลงมาใส่เบ็ดอีกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาใส่คลองหนองแห่พี่น้อง ใส่ย่ำหมายเก่าตั้งแต่เฮาใส่ได้ประมาณ สามสี่ มือแล้วพี่น้อง เฮากับเบ็ด ร้อยหลังหมานคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่อีกห้าสิบหลังเฮาเอาไปไว้ข้างหน้าพุ่นพี่น้องเอาไปไว้พุ่นบ่ต้องถือเลย น้ำมันไหลพี่น้องเอ้ย น้ำมันไหลเฮาต้องลุยลุยน้ำลงไปใส่พี่น้องเฮาก็ใส่เหยื่อลูกกบอีกคือเก่าพี่น้องเอา จังใดก็จังคอยติดตามกันนะพี่น้องเนาะมาลงไปเบิ่งว่าหลังแรกแหกมันพี่น้องมา ใส่กัน เริ่มต้นใส่เตเวนจังหน่อยนะพี่น้องเอ้ย ซุมือมาใส่คือกันแล้วพี่น้องเอ้ยใส่ แกงมาใส่คำมาใส่ดึกพี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้ทายตอนใส่พี่น้องเบิ่ง มามื้อนี้เฮาลงมาเตเวนแน่ ใส่พี่น้องเบิ่งนํ ไป หลังแรกแหกมันเนาะพี่น้องเนาะไป หลังแรกเขาใส่แล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มองหน้ามันหน่อยๆผมกับจีไทยให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม พี่น้อง ใส่หนีจากหลังพี่น้องเอ้ย โอ้มันใส่ยากพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ทายพี่น้องเบิ่ง อยากใส่ยากจังหน่อย มา หลังเอาใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม น้ำอยากไหลพี่น้องน้ำอยากไหล สิใส่ยากอยู่พี่น้องทั้งน้ำไหลทั้งหญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าอยากหกจักหน่อย หญ้าขึ้นหลายพดพี่น้อง ไป ไปเดี๋ยวไปติดตามกันอีกทีนึงครับผม เฮ้ย น้ำไหลพี่น้องน้ำไหล ถึงน้ำถึงหญ้าเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม พี่น้อง บรรยากาศสุดยอดว่ะพี่น้องเอ้ย ตะเวนกำลังตกดินครับผมไปเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อครับผม ค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม เราก็ใส่แล้วครับประมาณห้าสิบหลังพี่น้อง นี่ มัดที่สองมัดที่สองพี่น้องเอ้ยเอาใกล้คำแล้วเอาเดี๋ยวค่อยติด ติดตามกันไปอีกทีนึงพี่น้องเอ้ย อะไรก็ค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม พี่น้อง เริ่มสิมืดเนี่ย จักหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือเบ็ดอยู่ประมาณสามสิบหลังเลยพี่น้อง มาติดตามกันครับผม ไปเดี๋ยวติดตามกันต่อครับผม ติดตามกันอีกทีนึงเนาะครับผม เราก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้วโอ้อยากมืดเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย ใส่เรียบร้อยแล้วโอ้พี่น้องเราก็ใส่ ไปฮอดพุ่นละ น้องก็จีบัวเห็นดอกที่เนาะ นี่เราก็ใส่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาเราก็สียามกลับขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมไป ไปพี่น้องย่างขึ้นเมื่อเฮา ย่างขึ้นเมื่อพี่น้องเฮา โอ้บรรยากาศสุดยอดว่ะพี่น้องเอ้ย ยามแรง แต่เป็นกำสี แต่เป็นตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ยไปย่างเมื่อพี่น้อง อยากเพชรไปน้ำกัน ว่าชีมีตัวจักตัวบ่พี่น้องไป นี่ละ บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่หนองแห่พี่น้องเอ้ย นี่ประมาณหก ขีดทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเอา ใส่เพชรเฮาอยู่ใส่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ไป โอ้ปลา เหลือมากไปนึงพี่น้องเอ้ย ไป โอ้เราก็ได้ใส่ไว้นี่แล้วพี่น้อง ไป ยังไงก็จังค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไป สิมีตัวหรือบ่ มาพี่น้อง มาเบิ่ง ยามกลับมาพี่น้องเอ้ย หลังหนึ่งดวงเบ็ดหลุดพี่น้องมัดบ่ดีพี่น้องเอ้ยขอดบ่ดีหลุดออก มา หลังนี้ปลาเสื่อมมาตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้องโอ้ยหลุดซะเนาะ มานับแต้มก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาแต้มเอาหมานซะก่อนอ่ะ นี่เราเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึงครับผมหมานหมานพี่น้อง มาพี่น้อง ยามกลับขึ้นมาแต้มสองเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาเสื่อมคือเก่าแล้วพี่น้องมา ใส่พอดีเลยพี่น้องอู้ปักอยากแน่นจังหน่อยพี่น้อง มา เอา ใส่พอดีพอดีดอกพอดีมกพี่น้องเอาจังใดผมก็ ปลดปลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม มาพี่น้อง เอาก็ได้ลงมายามแล้วพี่น้องเอ้ย ยามมาหลายหลังแน่แล้วล่ะพี่น้อง มา หลังนี่ทรงมีอาการพี่น้อง นี่ ปลาเสื่อมพี่น้องปลาเสื่อมใส่งามๆเลยพี่น้อง มามาพี่น้องโอ้ ค่อยๆค่อยๆพี่น้อง มา ใส่งามๆพี่น้องปลาเสื่อมเนี่ย เอาก็ลงมายามรอบแรกแล้วพี่น้องเอา ปลดปลากันเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าเหลือมมากๆอยู่ฝนก็ยีตกอย่างแล้วเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม พี่น้อง แต้มสองกับปลาเสื่อมอีกแล้วพี่น้อง ใส่พอดีมกนี่แล้วพี่น้องมา ฟ้าก็เหลือมมากๆอยู่พี่น้องเอาอย่างไรผมกับปลดปลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะฟ้าวยามฟ้าวแล้วพี่น้องเอาย่านฝนตกก่อนครับผม โอ้เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม พี่น้อง มาลุ้นกันหลังนี่ปลาอย่างนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียบจากเลือกโคตรพี่น้องอู้ ปลาคอปลาคอพี่น้องเอาเดี๋ยวเอาหลังนี้ไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย หลังนั้นกระติดพี่น้องมา สองหลังติดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันดู คือส่งดึงอย่างเงี้ยแท้โอ้ย โอ้ปลาคอปลาคอ โอ้ปลาดุกพี่น้องเอ้ย เอา จังใดก็พดปลากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม สองหลังติดเลยพี่น้องเอา พดปลากันครับผม พี่น้อง หลังนี้มีอาการพี่น้องเอ้ย ปลาอย่างเนาะมาลุ้นกันพี่น้องโอ้เสียบ โอ้ปลาคอปลาคอพี่น้องเอา ปลาคอพี่น้องเอาพอดีละ ปลาคอเฮ็ดแดดเดี๋ยวพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมปลดปลาก่อนครับ นี่เขาออกมายำเบ็ดตอนเช้าพี่น้อง มึงด้วยพี่น้องปลาอย่างนี้นะโอ้ปลาเสื่อมบ่วะพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง มา ขึ้นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ทั้งโคกกันซะก่อนมาเอาหลังนี้ขึ้นซะก่อนพี่น้องเอ้ย หลังนั้นก็ตึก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 อยู่เลยพี่น้อง มึงด้วยหลังนี้มันสิยังบ่หรือมันหลุดแล้วพี่น้องเอ้ย พันหยาครับพวด โอ้ยังยังอยู่พี่น้อง โอ้ โอ้ตายพี่น้องเอ้ย ตายตายตายพี่น้องเอา เอาไว้นี่ก่อนครับผม โอ้ตัวใหญ่ขนาดเลยปลาดุกพี่น้องเอ้ย มาเอาเบื้องหลังนี้ด้วยพี่น้องปลาอย่างนี้ มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกได้มายามรอบเดียวพี่น้องโอ้ปลาดุกใส่งามเลยพี่น้อง มา สามตัวเลี้ยงกันเลยพี่น้อง อู้ใส่งามใส่งามพี่น้องโอ้ บักใหญ่เลยเอา จังไดก็โพสปลากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม มาพี่น้อง มาลุ้นกันเนาะพี่น้องปลาอย่างนี้พี่น้องอู้ตุ๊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  ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง มามา แต้มนี่ปลาดุกพี่น้องเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ทรงตึงๆพี่น้อง นั่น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 พี่น้อง ปลาอย่างน้องพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้ก็ปลาดุกพี่น้อง สองแต้มแล้วเอา จังใดกับปลดปลากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม โอ้พี่น้องปลาอย่างน้อยพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันดูโอ้ปลาเสื่อมใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาเสื่อมใหญ่ปลาเสื่อมใหญ่พี่น้องโอ้ ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ตัวใหญ่งามขนาดเลยพี่น้อง โอ้เอาเอาจังใดกับปลดปลากันเนาะพี่น้องเนาะเอา ได้ปลาเสื่อมใหญ่มาอีกแล้วครับผม พี่น้องมาลุ้นกันดูปลาอย่างพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่น้อง ตัวบนใหญ่ดอกพี่น้องเอ๋อพอดีโมกครับผมเดี๋ยวหลังนั้นกระติดเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม พี่น้องมาลุ้นเบื้องหลังนี่พี่น้องปลาอย่างนี้พี่น้องเอ้ย ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ปลาดุกพอดีไปต้มแจ่วเอ๋อเดี๋ยวยังค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผมปลดปลากันพี่น้องเอ้ย หลังนี้กับปลาดุกคือกันพี่น้องเอ้ย เห็นแต่หนวดเห็นแต่หนวดขึ้นมาแล้วพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวปลดปลากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม หลังนี้มีเหตุการณ์พี่น้องเอ้ย ปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่น้อง เอา ใส่นี่พอดีมกพี่น้องเอายังไงก็จังค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม หลังนี้ก็มีอาการพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ปลาเสื่อมพี่น้องปลาเสื่อม โอ้ใส่พอดีมกเลยพี่น้องบ่มกก็ไปทอดแซ่บขนาดนี้เลยพี่น้องปลาเนื้ออ่อนเอ่ะ จังค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผมพี่น้องหลังนี้มีอาการพี่น้องเอ้ย เสื่อมใหญ่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่งามๆเลยปลาเสื่อมนี่พี่น้องเอ๋อ จังนี้กับโป๊ดปลากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผมใส่งามใส่งามพี่น้องเอ้ย หลังนี้มีอาการนี่กันพี่น้องพูดอ่ะพูดอ่ะพี่น้องเอ้ย ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกเอ๋อ พอดีไปต้มเจ้าพี่น้องเอ๋อจังใดก็จังค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผม หลังนี้มีอาการพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันด้วยพี่น้องปลายังนี่ ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง โอ้ ปลาดุกหลากหลายพี่น้องเอ้ยปลาควาได้ตัวเดียวนึงเอ้า อย่างไรค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผม หลังนี้มีอาการพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาคอปลาคอพี่น้องเอา นี่ นี่ปลาคอมาอีกแล้วพี่น้องเอาปลดปลาก็เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมหลังนี้มีอาการพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกใส่งามๆพี่น้องเอาจังใดค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม หลังนี้ก็มีอาการพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้องใส่บนใหญ่ดอกอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม นี่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามกันครับผม ปลาเป้าพี่น้อง <laughs> ปลาเป้าโอ้ยเอา ปลาเป้าก็กินเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมพี่น้อง ปลาเป้าปลาเป้า ปลาอย่างพี่น้องมาลุ้นกันดูพี่น้อง ปลาตองปลาตองพี่น้อง โอ้ปลาตองใส่งามๆเลยเนี่ยพี่น้องเกือบหลุดเอาเหลือหน่อยเดียวก็ชิลุดพี่น้องเอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมอยู่นั่นก็ติดเอาเดี๋ยวค่อย ติดตามกันพี่น้องมาลุ้นกัน ปลาสะแงงพี่น้องปลาสะแงงปลาสะแงงพี่น้องเลย พี่น้อง ปลาเสื่อมใหญ่พี่น้อง พวก อ๋อ ซ้ำแขนเลยพี่น้องเอ้ย ปะทุปะทุปะทุ ปลาเสื่อมใหญ่พี่น้อง โอ้เกือบเป็นรุดเกือบเป็นรุด เอา พี่ซ้ำแขนเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมหลังพุ่นกระติดพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับ พี่น้องหลังนี้ปลาดุกปลาดุกพี่น้องอู้ฟูฟูฟูน้อง ฟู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  เห็นไหมพี่น้องเอ้ยไปไปเอาหลังนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ปลาสูตรปลาสูตรพี่น้องปลาสูตรโอ้ย วันปลาเสื่อมไง อ่ะ ปลาสูตรมาแต้มหนึ่งนะเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ปลาอย่างน้อยพี่น้องมุดน้ำอยู่นี่ โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง โอ้ ปลาดุกใส่งามปลาดุกใส่งามพี่น้องเอ้ย ใส่งามๆเลยปลาดุกกันพี่น้อง อู้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาให้พี่น้องเบิ่งได้ไปนะเฮ้ย นี่พี่น้องเอาใส่งามๆปลดปลาก่อนนะครับ อยู่ข้างหลังก็ติดคือกันพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม ลุ้นกันน้องปลาอย่างนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ดู โอ้ปลาตองปลาตองพี่น้อง โอ้ปลาตองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่งามๆเลยพี่น้องปลาตองนี่พวก เอาไปนึ่งเอาไปนึ่งเอา ผู้มากลาบกันลาบพี่น้องเอา โอ้โหติดหลายหลังอยู่นี่พี่น้องไปไปเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม มาพี่น้องมาเบิ่งด้วยเนี่ยหัวจุ่มเลยพี่น้องเบ็ดนะ ไปเนาะพี่น้องมาลุ้นกันเนาะพี่น้องโอ้ยเกือบเบ็ดหลุดโอ้ ปลาตองปลาตองพี่น้อง โอ้ ปลาตองไส้งามอีกแล้วพี่น้องโอ้มีแต่ไส้นี่เลยพี่น้องเอ้ย ซ้ำปลามือเลยพี่น้อง เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมมาพี่น้องคิดว่าปลายังนะพี่น้องเอ้ย มาลุ้นช่วยกันเนาะพี่น้องหัวจุ่มเลยพี่น้องโอ้ดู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  ว้า โอ้ ปลายังน้อยพี่น้องโอ้ โอ้ ปลากดปลากดพี่น้อง โอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษ ใส่งามๆเลยพี่น้องโอ้ปลากดปลากดใหญ่ปลากดใหญ่พี่น้องโอ้หลุดหลุดหลุดพี่น้อง โอ้ปลากดใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้เกือบหลุดเกือบหลุดพี่น้อง ขึ้นมาหลุดพอดีเลยนี่ใส่งามๆพี่น้องโอ้ เอาพูดอยู่พุ่นอีกพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม มาเป็นรุ่นหลังอยู่ในในรุ่นพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ว้า พี่น้อง เหลือแต่โตพี่น้องปลา ปลายังไม่กินบ่นี้เนาะปลาโดว่าเฮ้ยพี่น้อง เหลียวมาเนาะหัวจุ่มเบ็ดจุ่มขนาดเลยพี่น้องเอา จังไดก็ค่อยติดตามกันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละแต้มที่เขาได้ตอนเช้าพี่น้องเอา ตอนเช้ามานขนาดพี่น้องเอาเกือบเต็มคลองพี่น้องเดี๋ยวไปฮอดถึงเฮือนจังค่อยสิเทใส่กระมังให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะว่ามีปลาอย่างเนี้ยได้งามโตงามโตบ่งามค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผม พี่น้องเอ้ย หนุ่มดงกุ้มก็ ยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องถือว่าหมานหมานพี่น้องเอ้ยหมานตอนเช้า เฮาบ่ได้ยาม เฮาบ่ได้ลงมายามรอบดึกพี่น้องยามรอบ แรงสามทุ่มแล้วก็ ฝนตกแล้วก็บ่ได้ลงมาอีกเลยพี่น้องเสียดายอยู่พี่น้องเงียมันเบิดมันหล่อนพี่น้องเอา ก็ยังว่ายังมีโตไว้เฮาอยู่ ยังมีโตไว้เฮาได้ส้มเซยอยู่พี่น้องเอา จังใดค่อยติดตามอีกที่นึงเนาะครับผมหนุ่มๆกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้ครับผมสวัสดีครับ